นะคะละรถต้นไม้กำลังรับผู้โดยสาร <laughs> ผู้โดยสารจะขออาศัยไปด้วยไปลงข้างหน้านะคะ
นี่ไงสายคนเนี่ย
ไม่ใช่บรรทุกแต่ต้นไม้นะคะบรรทุกคนด้วยตอนนี้อยู่ท้ายรถ
นี่
มีจำนวนเยอะแล้ว <laughs> ค่ะไทยช่วยไทยค่ะ อำเภอชัยบาดาลนะคะตอนนี้น้ำกำลังไหล โอ้ไหลเชี่ยวมากเลยรถเก๋งนี่ครึ่งคันเลย มันข้ามมาจากฝั่งนู้น ตอนนี้จอดรับผู้โดยสารขึ้นรถ บริการทั่วไทยจริงๆกับรถต้นไม้ <laughs> ไม่ได้บริการแต่ต้นไม้นะคะปลูกทั่วไทยตอนนี้บริการรับส่งผู้โดยสาร อยู่ที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีค่ะ อาศัยไปลงข้างหน้าด้วยค่ะคุณป้า ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ